เป็ดทั้งหลาย
บ้านริมนาชาแนลค่ะ
มันก็
วันนี้จะพามาดู สาวน้อยสองคนเก็บไข่เป็ดนะคะนี่ อ้าวเบล
อันนี้คือไข่เป็ดที่ไข่ จับดูสิ แล้วต่อไปก็ มีไข่เป็ดเยอะเลยมีแม่เป็ดด้วย
อืม
แม่เป็ดก็ออกลูก ออกไข่วันละ
เยอะไหมคะ
เยอะมาก
เยอะมากจนจะเต็มครุแล้วแล้วเป็ดมีตั้งร้อยตัว
อ๋อ มีเจ็ดร้อย
ดูพัน
เจ็ดร้อยตัว
มีเจ็ดร้อยตัว
ไข่ ไข่เยอะไหมคะ
ดู
ไข่
เยอะ
เยอะ
แล้วไข่ตอนตัวนี้มันจะอยู่ที่คุกหนู
อืม อืม
คนแมวใกล้จะเต็มของปิมยังไม่เต็ม
อืม อ้าว เก็บเลยที่นี่เก็บเลยปิม
พี่กะไข่เป็ดเลยป้าติ๋มไม่ช่วยเก็บ
เออ เดี๋ยวป้าช่วยเก็บอ่ะ
บ๊ายบาย
แม่ นี่ก็แม่ โอ้นี่ก็ยศไม่ไหวมันเต็มโอ้โห ยศไม่ไหวเลย
กินแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวหนีไปเลย ป้าติ๋ม ป้าที่เหมือนไข่ใหญ่ไหม
แมว
มันไม่ค่อยมีไข่จิ๋ว ที่เราหา
อยากเป็นน้องก็ต้องเก็บไข่ ไข่ ไข่
พิมพ์ตัวนี้จะน่ากินไหม
ไปกินต้น บอกว่าเต้นไหน
ปิม เก็บไข่
มันเก็บสิปิม
เอานี่เอานี่เก็บดีๆอย่าให้แตกนะ
นี่คือไข่เป็ด
อืม
เป็ดกันอยู่ไข่ฟัก
ที่นี่ไข่นี้ เราเก็บไข่เก็บเรา จะมี เราเก็บ ปิมเร็ว เร็วปิมเก็บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านริมนาชาแนลค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูการจัดไข่นะคะนี่ เขา สั่งออเดอร์ ไข่เพื่อที่จะ เป็น ของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนี่ก็เลย ได้ ลงมือจัดไข่ให้เขานะคะเนี่ย จะพาทุกท่านมาดูนะคะเนี่ย ไข่เป็ดค่ะที่เลี้ยงเองนะคะเนี่ย ก็ ออเดอร์ก็ประมาณสิบ สิบตะกร้านะคะเนี่ยสิบตะกร้าก็ตะกร้าหนึ่งก็ ไม่ถึงแผงนะคะไม่ถึงแผงค่ะ สิบตะกร้านี่ก็ประมาณแปดแผงนะคะเนี่ย ค่ะ ก็จะส่งเขา เช้าพรุ่งนี้นะคะนี่ไข่ จำนวนสิบตะกร้านะคะนี่ก็ แต่เราก็มาจัดตอนกลางคืนเนาะเพราะว่าไอ้ตอนกลางวันก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ค่ะก็ เสร็จสิ้นการจัดไข่ของวันนี้แล้วนะคะนี่พรุ่งนี้ก็พร้อมส่งค่ะเนี่ย ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะกับอาชีพ การเลี้ยงเป็ดแล้วก็เรารับออเดอร์ จัดเป็นตะกร้าเพื่อที่จะส่งให้ กับ เขาที่สั่งนะคะเนี่ยก็ ท่านใดที่ต้องการสั่งก็สามารถสั่งได้นะคะนี่เรา สามารถ เราก็จะ จัดให้ท่านในรูปแบบนี้เลยค่ะนี่ ค่ะ
มีมีสี่อัน
แล้วทีนี้จะมีไข่ที่ปิดอยู่เพราะว่าพี่เบนปิดเพราะว่าอะไร จะเอาไปขายจ้ะ
ใช่เหรอ
ไข่พุดนี้จะมี
และนี่ก็คือไข่ของเป็ด
แล้วไข่ของเป็ดจะออกมา
แล้ว ก็มีไข่เป็ดทั้งสี่อัน
แล้วทีนี้